บรรยากาศฝนกำลังตกหนักเลยตอนนี้เพื่อน ฝนตกหนักมากที่ ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะวันนี้ ที่ เมืองปราสาท เทศบาลตำบลกังแอน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ฝนตกหนักมากเลยตอนนี้ โอ้ หนักอีกแล้ว <laughs> หนักเป็นช่วงๆนะไม่ใช่หนักตลอดเพื่อน แต่ว่า พอฟ้าครึ้มทั้งวันนะวันนี้ อันนี้เป็นช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสามนะตกหนักจริงๆเพื่อน บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนก็กำลังเดิน ซื้อของในตัวเมืองเนาะ ต้องหลบฝน บรรยากาศ ช่วงฤดูฝน บางวันก็ตกบางวันก็ไม่ตกนะเพื่อน แต่ว่า ตกเป็นช่วงๆ เมฆดำมากเลยวันนี้ ช่วงบ่ายเนาะ ช่วงเช้าแค่ครึ้มๆยังไม่ตกแต่ว่าช่วงบ่ายตกเลย โอ้เดินตากฝนเลยนะ คนก็ขี่รถตากฝน แต่ไม่ค่อยมีคนเดินเท่าไหร่เพื่อนเพราะว่ากำลังฝนตกเนาะหลบอยู่ใต้ข้างๆตึกตรงนี้ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้กับบขส.ปราสาทเลยนะ อยู่ติดกับตลาดเลยนะ ชาวบ้านกำลังเดินซื้อของ ฝนก็ตกลงมาพอดี นึกว่าจะไม่ตกตอนกลางวันวันนี้ตกตอนกลางวันเลย ตกบ่อยเพราะส่วนมากก็จะตกช่วงบ่ายเนาะ รถสองแถวอยู่ฝั่งนู้นเพื่อนอยู่กับ อยู่ในบริเวณบขส.นะ ฝั่งนี้อยู่หน้าร้านสะดวกซื้ออยู่ฝั่งตะวันตกของบขส.